สวนมนความเพียรครั้งที่73วันที่21มกราคมพศ2569กลางกลางกลางบัดนี้เป็นครั้งที่73ตรงกับวันที่21มกราคมพศ2569 ข้าพเจ้านายจาักกิตีบานแจ่มขอปิ่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระขวัมปฏิเทวราเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุลุงปูบุญเดชหลวงปูศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปยรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ่อันควรแก่การสวดสาธยายมต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสะมันตาจากขวาเลสุอัตตาราคะฉันตุเทวตาสาธามังมุนิราชาสาสุนันตุสักามูกะทั้งสาเกกามจารูเปคีลิีิขละตาเตจันตริเควิมาเนทีเปละเทจักฆามตาลุวะนาคาหานิเคหาวัตุมะิเคเต ภูมมาจายันตุเทวาชาลธาลวิสเมยคขาคันธาปานาคาติทันตาสันติเกยัอย่างโมนิวลาวาจันังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสาวนากาโลอัยัมพัทันตาธรรมะสาวนากาโลอัยัมพัทันตาธรรมะสาวนากาโลอัยัมพัทันตาบทสวดนามการสิทธิคาถาหน้าโมตัสสะภะคะวะโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาหน้าโมตัสสะภะคะวะโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาหน้าโมตัสสะภะคะวะโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปบทสดสัจจกิริยาคาถานาถิเมศรนังอัญญังพุทโธเมศรนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหนตุสาพาทานาถิเมศรนังอัญญังธรรมโมเมศรนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหนตุสาพาทานาถิเมศรนังอัญญังสังโฆเมศรนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหนตุสาพาทาบทสวดมหาการุณิกโกนาถุติอาธิกาคาถา มหากรุณิกุณาโวอาธาญาสัพพานินางโพเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวะเชนะมโหตุสัพพุปัตถวามหากรุณิกุณาโวหิทาญาสัพพานินางโพเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวะเชนะมโหตุสัพพุปัตถวามหากรุณิกุณาโวสุขายาสัพพานินางโพเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวะเชนะมโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสามยังพระกวาสเกสุวิหารติกัปิละวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาบิขุสังเขนะสัติงปัญจามาเตหิบิขุสตเตหิสภีเหว่อะระหันเตหิทัาสหิจารุกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิบติตาหุติดพระกวันตังทัสสานญาปิขุสังคันจาอาทาโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาหุตสีายังคุระกวาสเกสุวิหารติ pourra का बीलाव तु समींग महावाने महाताभी कुसang <Sanye> खेना सथिंग पंचामाते हैं भी कुसाते हिंसा पे हैं वा अलाहते हैं था सहिंचलोों क थाु हितेवा ताजे कोयनासान्नी पतिताहन् ति पका बंतथ सनाजपी कुसang खंच यान्नामायंपीजेनं गा वाते नु पसं कमै यामा उपसं कमी तवा पकावा तोसन दि के बच्चे काखा थाा पा से यमा आते। อัตโคตตาเทวตาเสยทาปินามาภารวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพะหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุธาวาเซสุเทเวสุอันตระหินตาพะกวาตปุระตปาตุระหังโสอัตาโคตตาเทวตาพระกวนตังอภิวาเทตวาเอกมัมตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาพะกวาตสันติเกอีมังคาทั้งอภารสีมหสมโยปาวานาสงเทวกายาสมาคาตาอาคาธรรมหาอิมังธรรมะสมญยังทักเกตาเยวะอราชิตตสังคันเต อาตาคุอปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิีตรัตระพิกาโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังังสุสาลาเทวะเนตานิฆะเหตวะอินทาริยานิละขันติปันทิตาอติอาตาคุอปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเชตวะขีลังเชตวะปลีขังอินทขีลังอุหันจามะเมชาเตจาลันติสุธาวิมาลาจักุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาตเต อธะโกอปาลานเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังขาตาเสนะเตคามิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสังเตหังเทวากังยังปะริปุเรสันติเหตุติอธะโกภควาภิกขุอะมันเตสิเยปูเยนะภิกขะเวทัสสะสุโลกะทะตุสุเทวตาสันนิปะทิตาหุนติ ตถาคตังทศนันยะพิกุสังคันจายปิเตพิกาเวอหเฮสุงอัติตามัทานังอลหันตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกัวันตานังเอตบารมาเยวะเทวตาสานิปฏิตาอหเฮสุงเสยะถาปิไม่หังเอตระหิเยปิเตพิกาเวพระวิสันติอนาคตามัทานังอลหันตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกัวันตานังเอตบารมาเยวะเทวตาสานิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปิไม่หังเอตระหิอาจิคิสามิวิขาเว เทวกายานังนามานิกิตายิสามิพิเขเวเทวกายานังนามานิเจสิสสามิพิเขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสทุกขังมานัสิกโลสะภาสิสภาสิสสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิคูภะกวาโตปัจัสสุสุภะกวาเอตัถวุจะสิโลกามนุกัสสามิยาตปุมาตัสสิตังเยสิตังคิริฆาพลังปะหิตาตาสามะหิตาปุทุสีหัมวัสันลีนาโลมาหังสาวิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทาภิวัสัมมะนามาราวิลา Pinyo panca sate ia tawa wan eka pilawa tawa tatu aman taji sata sa wakai sasa ne late te tapi ke bote a tappa ma kalung te samba tulah moya na amanun sana kung sahasang ata Satang taring eke sahasan ang amanun sana mata sung api kenan tama tahu kung tisa sapa puta a hung tanda safa wana cakuma tatu aman taji sata sa เทวกายยาอภิกันตเทวิชานะถ้าพิขวโยยวหังกิตติยศมิขิลาหิอนุบุพะโสสัตตสหัสายวาญาคภูมิกาปิเลวัตวะอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุภิกขุนันสมิติงวะนังชาสหัสาเฮมะวัตตาญาคานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุภิกขุนันสมิติงวะนังสัตตาขิลาติสหัสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุภิกขุนันสมิติงวะนัง อิตเจเตโสลัสสะสหัสสะยาคานานัตตะันนิโนอิติมันโตจิติมันโตวันนมันโตจัสสิโนโมทามานาอภิคามุภิกุณะสมิติงมนังเวสามิตาปัญจสัตตายะคานานัตตวันนิโนอิติมันโตจิติมันโตวันนมันโตจัสสิโนโมทามานาอภิคามุภิกุณะสมิติงมนังกุมภิโลลาชคะหิโกเวปุลัสสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปะดิยูปาสติ กุมพิโรราชาค้าหิโกศลปะคัสมิติงว่นางปุริมันจติสังลาชาทศละทูปัสสาสติคันธภาพานังอธิปติมหาราชาเจสสิโสปุตตาปิตาสะพะหบโวอินทนามามหาพรราอิติมันโตชุติมันโตวันนบันโตเจสสิโนมมทามานาอภิกรรมุภิกุณาสมิติงว่นางท่าขีนันจติสังลาชาวิลุนหตัปัสสาสติกุมบานานังอธิปติมหาราชาเจสสิโสปุตตาปิตาสะพะหบโวอินทนามามหาพรราอิติมันโตชุติมันโตวันนบันโตเจสสิโนมมทามานาอภิกรรมุภิกุณาสมิติงว่นาง ปัจฉิมันจัตถิสังราชวิรูปโกปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะหะโวอินทนามามหาภะราอิติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนมุธามนาอภิกกรรมภิกุนะสมิติงวะนังอุตตรันจัตถิสังราชากุเวโรตปัสสะสติยัคคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะหะโวอินทนามามหาภะราอิติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนมุธามนาอภิกกรรมภิกุนะสมิติงวะนัง ปุณิมาทิสังทัตตะเล่าโธตะกินในนัวิรุฬหาโกปัจิเมนัวิรูปโกกุเวโลอุตตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสามทัฏฐานะมานาอัตังสุวะในกาปิเลวัตตเวเตสังมัญามิโนทัสะอากุบันเจนิกาสตามัญากุเตนทูเวเตนทุวิปุจัวิปุตโตสหะจันโนกามาเสตโทจักินุคันตุนิคันตุจัปนาโตโอปมัญโยจัตเทวสุโตจามันติจิตัเสโนจักขันธปุระราชาชนุสัพโ อากูปัญจสิคโคเจวะติมพลูสุริยวัชชสะเอเตจันเยจาราชานคันทภาสาราโชพีโมธามาาอภิกกรรมภิกุนาสมตติงวะนังอาทากูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมภลรสตตะลาอากูปยาคาสหายาติพิ ยามูนาทัตตะลัทธจะอากูนาคันยัสสินุเอลาวันโงมหาเนโอคุโซบัคคัสมิติงวะนังเยนาขราชีสหัสหาลันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักคูเวหายะสาเตมะวนามะชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคราชาณามัสิสุปันนาตเกมะมะกาสิพุตโตสัญหาหิวาจาหิอุปวะหัยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุตังจิตตาวาชิรละหาเทนะสัมูธทังอสุราสิตาภัตโลวะสาวะเสตอิติมันโตยัสสินุกาลกัญชามาหาพิสมา อาสุลาธาณวีคสามิปปจิตติสุจิตติจารบาฮาลาโทนมูจิสหัสตันจารภริปุตานังสัพเพเวโลจนามกาสันนเหตุว่าพระลิงเสนางนาหูพระธามุปะฆะมุงสามัญโยธานิ้พันธันเตภิกูนังสมิติงมะนังอาโปจารเทวาปัทถวิจารเตโชมาโยตถาฆะมุงวัลุนาวัลุนาเทวาโสมุจารยัสสาสหเมีตากรุณาการยิกาอาคูเทวาญาสสินทุทเสติทัตถากัญญาสเพนันตตมันนิโนอิสิมันตุชิติมันตุวันนัมันตุญาสสินมุทธรรมานาอภิกกามุภิกูนังสมิติงมะนัง เวทูจะเทวะสานีจะอาจสามารถจะทุเวจะมาตันทสุัสสูปนิสาเตวะจันทร์เทมาคูบุลักกิตาสุริยสูปนิสาเตวาสุริยะมาคูปุลักกิตานขกตตานิปุลักกิตวะอากูมันทวะลาหกามวัสุนังวัสสโวเสโทสกโกปะคะปุรินทัตุทัเสติสัตถากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิติมันโตจิติมันโตวันนัมันโตเยสสินโนมุทามาราอภิกามุภิกขุนังสมิติงมะนังอัทากุลสหภูเทวาชัลลามากิสิขานิวะอริทักการจัโรชาจาอุมาบุพานิบาสิน วัลุนาสหธรรมจะอาจุตาจะอานีชกาสุริยะลุจิและอาคูอาคูวาสัมวานีสีโนทศเสติถศรธาการยาสเพนะนัตะวันนิโนอิทิมันโตเิติมันโตวันนวันโตเยสสิโนมุท้ามานาอภิกรรมุกิคูหนังสามิติงวนังสามานามหาสามานามนุสามนุสุตตมาคิธาประตุสิกาอาคูอาคูมนุปตุสิกาอาทาคุน อาคูมโนประตูสิกาอาถากูหัลโยเทวาเยจารุหินตวะสีโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวาญาสสีโนทัาเสตถัสทากัญญาสเพนานัตตวานิโนอที่มันโตชิติมันโตวันนัมันโตยาสสีโนโมทามาอาพิการมุภิกุนาสมิติงวะนัง สุกากะลุมหาอรุณาวิอาคูเวคะนาสาสหโอุธาตะไคหาปะโมคหาอาคูเทววิจักขนาสัทธรรมะตะหาลักฆะชามิสักาจัจจสสิโนฐานะยังอาคาปัจจุโนโยติสาบิวัสติทัสิติตัสธากายาสเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนัมันโตยัตสติโนโมทามานาอภิกรรมุภิคุนาสมิติงวะนัง เกวิยญาตุสิตายามากัตถค่ะจะยัสสินโนสัมพิทกาลามัเสถาชตินามาจะอาสวามิมานลติโนอากูอาัตคูปะละนิมิตาทัสิเตสัสทากัญญาสเพนะนัตตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนมันโตยัสสีโนโมทามนาอภิกมุปิกุณห์สเมติงวะนังสาธเทเทเทวานิกายาสเพนะนัตตะวันนิโนนามันวะยีนะอาการชุงมเยจันเยสติสาสหะปะวุตตาชาติมักคีลังโอคตินามานาสวังทักเคโมขตัลังนาทัง Jantanwa ma asita ditangsa plama palamato caputa iti mato sanga sanang kumalo tiso casoba ka samiting menang sanga sapa malo kanang mahapla mapi tita ti upapan usuti isala aku pake kawas tawa tinote sanjama cato akaha li to เตจัสสาภิอภิกานเตสินเิเทเวสพระมกีมาลสินาอภิกามิปัสสกันหาสมันที่ยังเอธะคันหาถาพันธาถาลาเคนาพันธมาตุโวสมันตาปริวาเลธรมาวูมุนจิทาโกจินังอิติตาธรรมาห์เสนกันหาเสนังอภิษายิปานินาตละมหัชชะสังกตวานาเพลวัง यथ पभु सको मेखोध नजय सभीछुको सोच सो पचुथे तफावा न चकुम तथम सवके सीते मलसेनाशाधाको ते च आतपल सुतवा तलाखे पका मुम्पीजयों सफे विचित शाफा तज शो मुथंते सह पुते सवक् ते, ते शुता บสทสวดจุลชัยยปกรณ นะโมมีพุทธเตชะสาลาตนาตยะธรรมมีกาเตชะปฏิสิทธิปฏิสิเทวานาลายะปรมีสุราสิทธิพรมาจะอินทานจัตเจตุโลกากัมพีละขกาสามุทธาภูตรงคังคาจัตสะพรม่าชายะปฏิสิทธิปะวันตุเตชัยยะชัยาทะระนิทะละนิอุทะทิอุทะทินัตทินัตทิชัยยะชัยยะขะคุณละตนละนิใสนิลายสเสนะเมรุลชะเจ้าละเชีชัยยะชัยากรรมพีละสมปีนาเคธนาคีปีสาจะภูตธกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสิงขีสุธาทานะโมขาชาชายะชัยยะวันุนโมขาสาตา ชายาชายาจำปาทินาคักุลคันถูกชายาชายาค้าชาคน่าตุวลงสุกัรละผู้ชงสีหาพรยาขทีปาชายาชายาว่ลุน่มุขยาธาชิตาชิตาเสนาลีปุนาสุทินาลเดีชายาชายาสุขาสุขาชีวีชายาชายาทารณีตะเรสะทาสุชจยาชายาชายาทารณีสันตินสะทาชายาชายามังกราลัญยาบวกเกชายาชายาว่ลุน่ยเกชายาชายาละขเสสุระผู้เตชา ชัยยะชัยยะพรเมินทัศน์าชัยยะชัยยะราชาธิ拉萨ใจชัยยะชัยยะปทวิงสภังชัยยะชัยยะอรหันตาปจิกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพลมาสุลักชัยยะชัยยะนาโควิรุณนาโควิรุปโกจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจากุเวโลวาลุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโฮกุมาโลทัตตาลัตโกอัทาลัสามหาเทวาสิทธิตาปัสะอาทะโยอิสิโนสซามวกาสะพายยะลาโมขมันตุเตยยะธรรมโมจะสังโขจะทัสปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะสุทีปมันตุเตเอเตนะบุตเตเชนะหุนตุเตเชยะมังคะลัง ชโยปีปุตตะสัสลิมาโตอายังมลสัจปาปิมาโตปราชชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาธาพภรมคันนามาหิสิโนเชโยปีปุตตะสัสลิมาโตอายังมลสัจปาปิมาโตปราชชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาธาอินทคนามาหิสิโนเชโยปีปุตตะสัสลิมาโตอายังมลสัจปาปิมาโตปราชชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาธาเทวคนามาหิสิโน ชยโยปิพุทธัสสิลิมาโตอายังมลสัจ ap จปาปิมาโตะปนาชฉยโยอุคคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชฉยยะตถาสุปนักขณาไมหิสิโน่เยโยปิพุทธัสสิลิมาโตอายังมลสัจจปาปิมาโตะปนาชฉยโยอุคคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชฉยยะตถานาคขนาไมหิสิโน่เยโยปิพุทธัสสิลิมาโตอายังมลสัจจปาปิมาโตะปนาชฉยโยอุคคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชฉยยะตถาสุภาณัคขนาไมหิสิโน่เฉยันโตโพธิยามูเลสักยานังนั้นที่วัตโนเอวังตะวังวิเชโยหุเล อปลาจิตตปันลังกสิสสะปทัมพีโพคเลอภิเษกิสัพพพุทธนังอกะปะโตปะโมทะเตสุนังกะตังสุมังขลังสุปะภะทันสุหุนติทันสุกโนสุมุนโตจะุจิตังปรมัชชริสุปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปะณีติเตปทักขิณาปทักขิณังนิกตวาณะลัพตะเตปทักขิณีเตอัตถะัตถสุกิตาวิรุณะพุทธศาสนีอโลคาสุกิตาหุนทสหะสเพิยติิ ตุนันตุปนโตเยเทวะอัมิงธานิอธิกตาริคันยุกิศาสธาหุนตุสุเกตาหุนตุสัพพะธาลักขันตุสัพพะสัตาลังลักขันตุชินาสาสนังยากาจิตปัทนาเตสังถภเพปุเรนตุมโนรัฐายุตกาเลปวัสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพะธากายาสุขังจิตตสุขังอะระหังตุยะธาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมารถยังพะกอวาสามัตถิยังพิหารติเชตตัมณีอนาคปินติกัสะอารามิตรตะโคพระกอบวิภุอามันเตสีภิกขวติพัทถติติเตภิกูพระกอวัดตัวปัจจโสสุงพะกอว่าเอตเถ้โวจักอุปทานวาภิกขเวตาทักตานังอนุปทานวาตาทักตานังทิฏฐานวะสาธาตุธรรมติตตตาธรรมนิยมตาสเปสังกาลาอนิจจติตังตาทักโตอภิสัมมุจติอภิสัมมติอภิสัมมุจิตตวะอภิสัมมตวะอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิ อุป wat oui, ันธวาพิเกวิตาทักตานังอนุปันธวะตาทักตานังที่ตามวัสสาถาถูตัมะทิตตาตัมมะนิยมะจารสเพตมสังฆขละทุกขาติตังสทากโตอภิสัมมุชติอภิสเมติอภิสัมมุชิตตาวะอภิสเมตวาอาจิกาติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวัลติวิวัชติอุตานิกโนติสเพสังฆขละทุกขาเต อุปาทาวาภิกขเวต่ท้าคตานังอนุปาทาวาต่ท้าคตานังทิตามัสสาถาตุตมัติตถตตาตมัณยมัตาสปีธรรมะอนัตตาิตังตถท้ากตโตมิสัมบุจติอภิสัมเณติอภิสัมบุจิตตวะภิสัมเณตวะอาจิกาติเทเสติปัญญาเปติปัฏาเปติวิบัลิติวิปัจจติอุตานิกโลติสปีธรรมะอนัตตาติอิตัมังโหจักภะกวาอัตมนาภิกเตภิกขูภะกวาตุภาติตังอภินันุนติบทสวดพระธรกัลตตาคาถา ปตีตังนานะวาขะเมยยะนัมปฏิกัางเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ถึงพระองค์ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะตาตีตัมปะฮีนันตั้งอปัตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันันจะโยธรรมังตาตถาวิปัสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามนุภาลูหันเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจำแจ้งไม่งอนเงินคอนแกลนขอบคุณพ่อบูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตาปังโกชัญ,ญามระนางสุเวความเพียรไปกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความใจแม่พรุ่งนี้นาหิโนสังขารันเตนะมาหาเสนีนามัจุนาพะการปัดเพียนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหานิมาตาปิงอโหระตามัตตันติตงังตังวพีพัตเตกัลตโตติสันตัวอจิกาเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดข้าทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้พิงราตีเดียวก็น่าชม บสทสวดธรรมะสังมีข้าพัาเนเจวิกณะ สัพเพสังขาลอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุคขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปงทั้งดีเป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยยยยืืนนนทุกววัังงงมมคาาตเป็ขอ่ อาวัสังมยามณิตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มาละนาะปริยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทียงมาละนังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเทียงมาตะควรที่จะสังเวชอายังกายุอาจิลังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานเปตะวิญญาณุครันปัสะจาวิญญาณชุดโธอันเขาเทียงเสียแลว้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงกรลังอีว่าประดุดดังว่าทนไม้และทนฝืนนี้ละทั้งหาประโยชน์มีได้อันนี้จาวัตสังคาราสังคารทั้งหลายม่เที่ยงเนออุปทานทวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชชตตวานิโรชันเต เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสาโมสุโคความเข้าไปส่งของพระงามสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตมารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มัลิงสุจามานิสาเลที่ตายแ,แล้วกำลังจะตายแต่เทวหังมานิสามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนาถีเมตตาสังตโยความสงสัยในความตายนี่ย่อมไม่มีแกเ่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยางกินเจ

สัพเพสมามัตินางสัมมิชันตุโบบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสตัตว์อากันติมายะอิอะติภะคะวานะโมโพธิสัตว์อากันติมายะอิอะติภะคะวานะโมโพธิสัตว์อากันติมายะอิติภะคะวาปฏิทานคาถา ยาติว่ตาสันติวิหารวาสินีทุเปีข้าเลโพธิขาลแต่หิงต่หิงตาธรรมาทานีนะพะวันตุปชิตาโสดทิงกะลงเตทัวิหารมาธาเลเตลาจามาชานวากาจพิขาวโสาลามิกาธานปฏิอุปัสกาขามาจัเทสานิ้ขามาจัอิสาราสปานะภูธาสุขิตาบวันตุเตชาลาผู้ชายเปิตาอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปาติกา นิยานิการธรรมว่าลังปฏิจเตสเพปิทุกขสสะกลุมตุสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมะท้าลาจโบฆาลาสังโคโหตุสามะโควะอัธยาจหิตายาจักอเมลักาตุสัตธรรมโมสเพปิธรรมะจาริโนผู้จิงสปปะปุเนยามะทำเมอริยะปเวทิเตปัสนะโหตุสเพปิปานิโนพุทธะสันเน สมมาทาลังระเวชันตูกาลิเทโวปวัสสตุวัติภาวายาสตานังสามีทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาตาอัตราชางนิจังละคขันติปุตตะกังไอวังเอวังทะเมนระราชโานประชังละขันตุสัพภตาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิบทุกขามยาปตาจะนิพพยาโสกปตาจะนิโสกาโนตุสภีปีปานิโนเอดาวะอาจาตะอัมเหหสัมปัังกุญญาสัมปัตหังสัพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาทานังทัันตุสัทธายาสีหลังละกันตุสภะทาภาวนามิรตาโหตุขาจันตุเทวตาคาตา สุมังคงคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสุธิหุนตุนิลันตะลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพัทธมานุภาเวนะสุธิหุนตุนิลันตะลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสุธิหุนตุนิลันตะลังสัพเพผุทธานพะละปตาปาจิกานันจะยังภะลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขามันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทเชนัลรัคมธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทเชนัลรัคมธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทเชนัลรัคมธรรมิสัพพโส สัพพิพุทธาภิลาปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนัละขมันธรรมิสัพพโสสัพพิพุทธาภิลาปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนัละขมันธรรมิสัพพโสสัพพิพุทธาภิลาปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนัละขมันธรรมิสัพพโสสัพพิพุทธาภิลาปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนัละขมันธรรมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวสดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนอมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด,ด่สมเด็จพระนางเจ้าศิลิกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเดสด็จสู่สวรรคาลายัยขออานิสงสแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสพัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้พลาดปลอดภยัยจากทุกโศกโรคภัยและอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคงและมีแหล่งรายได้เสริมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีเกียรติข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสามาธิทิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์เสมาพระสามาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลลนานอีกทั้งเทพขอเทเวดาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุการบุญกุศลน,นี้โปรดประสีประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิตาโยดเรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์จำนวนผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเดิน